ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ หนูก็ขอบคุณแม่นะคะที่ ให้กำเนิดหนูมาแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่คอยดูแลแล้วก็ห่วงใยหนูมาตลอดนะคะ ก็วันนี้เป็นวันแม่ก็ขอให้แม่มีความสุข ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อายุยืนนานแล้วก็อยู่กับหนูตลอดไปค่ะ แค่นี้เลยค่ะ
ครูนัดด้วยสิ เออ นี่ก็ใกล้วันแม่แล้วนะคะ หนูก็อยากบอกแม่ว่า ขอบคุณที่เลี้ยงดูหนูมาจนโตค่ะ จนถึงตอนนี้อยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างแม่ก็ซื้อให้ บางหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเก็บเงินเองค่ะ เออ ขอบคุณแม่ที่สอนให้หนูมีความอดทน เป็นคนดีต่อสังคมนะคะ ขอบคุณ ที่ดูแลหนูมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดอะไรครู
อ่าเป็นลูกใครคะเนี่ย
เป็นลูกแม่จ๊ะค่ะ
วันแม่ วันแม่หนูหนูอยากจะบอกอะไรแม่บ้างคะ
บอกว่ารักแม่ที่สุดในโลก
เหรอแล้วหนูคิดว่าแม่แม่ควรจะ อยากให้แม่ทำอะไรให้หนูบ้าง
ให้แม่เหรอ ให้แม่พักผ่อน
แม่พักผ่อน แม่ทำงานเยอะเกินไปเหรอคะ
ค่ะ
แล้วหนูอยากจะช่วยแบ่งเบาอะไรแม่บ้างคะ
แบ่งเบาภาระ
เช่น
ล้างจานถูบ้านกวาดบ้าน
รักแม่ไหมคะ
รักที่สุดในโลก
ว่า ย่าหนูเป็นคนใจดี แต่ว่าบางทีก็มีทะเลาะกันบ้างค่ะ แต่ว่าหนูก็รักย่า ส่วนแม่หนูก็เป็นคนให้กำเนิดหนู หนูก็รู้สึกว่าหนูรักแม่ค่ะ แม่มีพระคุณต่อเรา ย่าก็เหมือนกันค่ะ ย่าดูแลหนูมาตั้งแต่เล็กๆ หนูก็รักย่า หนูก็อาจจะรักไม่เท่ากันบ้างค่ะ เพราะว่า คนดูแลหนูไม่เหมือนกัน แต่ในใจเราครอบครัวเราก็รักทุกคนค่ะ
เออผมก็รักแม่ครับ แล้วก็ ขอบคุณครับที่เลี้ยง และ
วันแม่อยากอยากจะให้อะไรแม่บ้าง
เอ่อ ยังไม่ได้คิดครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รักแม่ครับ
จบแล้วครับ
อยากบอกอะไรแม่บ้าง
ขอให้แม่สุขภาพยืนยาวครับ อยู่กับผมไปนานๆครับ
แค่นี้แหละครับ
ครับ
โอเค
หนูก็
รักแม่ที่สุดในโลก หนูคิดว่าจะไม่เอาแต่ใจจะได้ ให้แม่อยู่กับหนูต่อไปนานๆค่ะ แค่นี้ค่ะ
เจริญธรรมครับ สำหรับวันแม่นี้ผมก็อยากบอกแม่ว่าคิดถึงแม่รักแม่ที่สุดในโลก เพราะว่า นานๆทีจะได้เจอทีครับ ไม่ได้หากันง่ายๆ สำหรับวันนี้ผมคิดว่า ถ้าขาดแม่ไปเราจะอยู่ยังไง แล้วก็ ถ้าเราไม่มีแม่เราจะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไร ผมจึงรักแม่มากครับ ขอบคุณแม่ที่ให้กำเนิดผมมาครับ ขอบคุณครับ